หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวของเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะหัวหอกคนสำคัญของทีมเราอย่างทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยกันก่อนเลย หลังจากเจ้าตัวได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมกับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่สนามแอนฟิลด์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและเขาก็เป็นคนปลดล็อกประตูแรกให้กับทีมของเราจนสามารถพาทีมคว้าชัยชนะเหนือทีมของทางอูไนเอมิรีมาได้สองประตูต่อศูนย์ทำแต้มทิ้งห่างบนหัวตารางของพรีเมียร์ลีกเหนือทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ขยับเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าคะแนนเข้าให้แล้ว นั่นจึงทำให้ตัวของนูนเยสเองมีการออกมาแสดงความคิดเห็นถึงความปลาบปลื้มใจที่ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะดังกล่าวข้างต้นมาครองได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวของเขาเองก็สามารถที่จะมีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดอีกด้วยจึงทำให้เขามีความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในตอนนี้ผมมีความสุขอย่างมากเลยนะที่ได้รับโอกาสลงสนามนูนเยสกล่าว แล้วผมก็มีความสุขอย่างยิ่งยวดด้วยที่สามารถที่จะทำประตูได้เพิ่มอีกหนึ่งลูกแล้วให้กับทางลิเวอร์พูล ผมคิดว่าทีมของเรากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในส่วนของเกมรับและเมื่อต้องกลับมาเดินหน้าทำเกมรุกเราเองก็มีความเฉียบคมด้วยเหมือนกัน ดังนั้นก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าผลการแข่งขันที่มันออกมามันทำให้ตัวของผมเองมีความสุขทั้งสำหรับตัวของผมและตัวของทีมเราเองก็ด้วย ในเวลานี้เรากำลังทำสิ่งที่สวยงามให้เกิดขึ้นมานะทีมของเรากำลังเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วมันก็แสดงออกมาให้เห็นแทบจะทุกครั้งที่เราก้าวเท้าลงสนามไป จากนี้ไปสิ่งที่เราจะต้องทำกันต่อก็คือการเดินหน้าฟอร์มการเล่นของเราให้ได้แบบนี้เราต้องมีความถ่อมตัวเข้าไว้ก้มหน้าแล้วไม่เหลิงกับผลงานที่ออกมา เพราะคุณก็ต้องไม่ลืมว่าไม่ว่าตอนนี้เราจะสามารถทำผลงานออกมาได้ดีขนาดไหนและอย่างไรกันแต่มันก็ยังไม่มีแชมป์อะไรติดไม้ติดมือมันเลยนะ มันยังคงมีเกมให้เราต้องลงเล่นกันอีกเยอะนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสกันต่อ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นร้อนฉ่ากับเรื่องของคลิปหลุดของทางเดวิดคูดผู้ตัดสินที่มีการด่ากราดทั้งทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรารวมไปถึงทางอดีตผู้จัดการทีมอย่างทางเยอร์เก้นคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลในทางเสียเสียหายหาย นั่นทำให้เขาถูกสั่งพักงานแบบฟ้าผ่าและมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วย ด้านตัวของคูดเองก็ได้ออกมายืดอกยอมรับเลยว่าเขามีการกระทำเช่นนั้นจริงตามคลิปที่ปรากฏกันตามหน้าสื่อสังคมออนไลน์จนหลายคนก็มีการตั้งข้อสังเกตกันต่อไปอีกด้วยว่าแล้วการทำหน้าที่ของเขาในอดีตที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่ทางลิเวอร์พูลต้องลงสนามไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้ตัดสินหรือผู้ที่ควบคุมอยู่ในห้อง วี เอ อาร์ จะมีความเที่ยงตรงและเที่ยงธรรมหรือไม่อย่างไรกัน นี่จึงกลายมาเป็นประเด็นใหญ่ทีเดียวว่ากรรมการดันมามีอคติต่อสโมสรที่ลงทำการแข่งขันเช่นนี้ ล่าสุดทางเจฟวินเทอร์อดีตผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นไม่เกรงใจเพื่อนร่วมอาชีพเลยว่ามันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่กู๊ดจะต้องถูกลงโทษตามกฎจากการกระทำดังกล่าวของเขาแม้ว่าในเนื้องานที่เกมกับทางแอสตันวิลล่าเจ้าตัวจะทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีก็ตาม มันชัดเจนว่าเดวิดคูดทำผิดวินเทอร์กล่าว เขาอาจจะตัดสินได้ถูกต้องในการให้ลูกได้เปรียบกับทางลิเวอร์พูลในเกมล่าสุดกับทางแอสตันวิลล่าจนนำมาซึ่งประตูขึ้นนำของพวกเขานะแต่ในฐานะผู้ตัดสินแล้วคุณไม่อาจจะหลีกหนีความรับผิดชอบต่อการกระทำของคุณได้ ดังนั้นเขาอาจจะได้คะแนนบวกจากจังหวะที่ทำลูกได้เปรียบให้กับลิเวอร์พูลดังกล่าวแต่ขณะเดียวกันเขาก็ได้คะแนนลบต่อสิ่งที่เขามีการพูดออกมาถึงสโมสรซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงทัศนคติในเชิงลบของเขาต่อทีม เรื่องนี้จำเป็นต้องถูกลงโทษนะมันไม่ได้ส่งผลดีกับเขาเลย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมเราณเวลานี้กันบ้าง เมื่อเหตุการณ์ดูจะเข้าทางทีมของเราเข้าอย่างจังหลังจากทางลิเวอร์พูลเดินหน้ากวาดชัยชนะได้ในขณะที่บรรดาทีมลุ้นแชมป์อื่นๆและทีมหัวตารางต่างก็สะดุดขาของตัวเองล้มหัวขมำกันแบบไม่เป็นท่า นั่นจึงทำให้เรานำเป็นจ่าฝูงโดยทิ้งห่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ห้าคะแนนและแม้แต่ทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองของพวกเขาก็ออกมายอมรับเลยว่าคงไม่มีโอกาสที่จะไล่ทันยอดทีมจากเมอร์ซีไซด์และยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สมควรจะคว้าแชมป์ได้ในปีนี้มากกว่าทีมของพวกเขา แต่ล่าสุดทางลูเบน ดิอาสปะกหลังคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้จัดการทีมของเขาออกมาเล่นสงครามจิตวิทยาและโยนความกดดันมาให้กับทางลิเวอร์พูลของเราเมื่อเจ้าตัวได้ชี้สวนทางไปเลยว่าการแข่งขันยังคงเปิดกว้างอยู่ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็แค่ว่าเรายังไม่ได้หลุดวงโคจรการลุ้นแชมป์ไปเลยนะดิอาสกล่าว คุณยังไม่สามารถที่จะกากชื่อใครทิ้งไปได้ทั้งนั้นเพราะนี่มันยังเป็นแค่ช่วงแรกของฤดูกาลอยู่เลยแล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันยังคงมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นตามมาในอนาคต เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าพรีเมียร์ลีกมันเป็นอย่างไร นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงหลงรักลีกนี้เป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันเราก็รู้อีกว่านี่มันเป็นลีกที่มีความดุร้ายมากๆเลยนะ โดยเฉพาะในแง่ของการพักผ่อนที่คุณแทบจะไม่มีเวลาได้พักหายใจหายคอกันเลย แต่เราจำเป็นที่จะต้องรับมือกับมันให้ได้และเดินหน้าสู้กันต่อไป เมื่อเป็นเช่นนั้นนี่ก็คือการแข่งขันที่คุณต้องมองกันแบบยาวๆ มันเพิ่งจะผ่านการแข่งขันไปแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเองนะ มันยังไม่ถึงครึ่งทางเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นใช่เลยก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าหนทางมันยังคงอีกยาวไกลมากๆ เรายังมีเกมให้ต้องเล่นกันอีกเยอะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกหลังกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราตอนสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามสโมสรก็มีการเดินหน้าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวเขาอยู่ และหากนับรวมสตาร์ดังทั้งสามคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกัน ทั้งตัวเขาโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คนที่ดูจะมีความคืบหน้าในการพูดคุยกับสโมสรมากที่สุดก็คือตัวของทางฟานไดค์เอง อย่างไรก็ตามตราบใดที่มันยังไม่มีการลงนามในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการ อะไรก็ยังสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เพราะมันยังคงมีรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆที่ต้องให้ตกลงกัน แม้ว่าในภาพใหญ่แล้วการพูดคุยจะเป็นไปในทิศทางเชิงบวก นั่นทำให้ผู้บริหารของทีมเรายังคงไม่ประมาทและมีการวางแผนการสำรองเพื่อกรณีเลวร้ายที่สุดหากการเจรจากับทางฟานไดค์ดังกล่าวข้างต้นนั้นมีอันต้องประสบความล้มเหลวไปในนาทีสุดท้ายไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามที ตามการรายงานข่าวจากทางพีทโอรุกูรูด้านการซื้อขายคนดังก็ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลได้เตรียมงบประมาณสำหรับการทุ่มซื้อกองหลังคนใหม่เข้ามาแทนที่หากมันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวขึ้น แน่นอนที่สุดว่าลิเวอร์พูลจะยอมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อเซ็นสัญญากับปะกหลังตัวกลางคนใหม่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์หากทางเวอร์กิลฟานไดไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะนี่คือสิ่งที่ทางแหล่งข่าวได้บอกกล่าวกับผมโอลูกล่าว อย่างน้อยที่สุดมันจะมีการเซ็นสัญญากับกองหลังเข้ามาหนึ่งคนอยู่แล้วไม่ว่าฟานไดจะอยู่หรือย้ายออกจากทีมไป แต่หากเขาไม่เลือกอยู่กับทีมต่อนักเตะคนดังกล่าวที่จะถูกซื้อเข้ามาแทนที่จะเป็นคนที่เอาไว้ใช้หมุนเวียนลงสนามมันจะแปรเปลี่ยนกลายมาเป็นการทุ่มเงินครั้งสำคัญของสโมสรเพื่ออนาคตในระยะยาวแทน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง หนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราออกมาอย่างต่อเนื่องก็คือทางควีชาควารัสเคเรียปีกตัวเทพของทางอัสซูล่านาโปลีที่นำพวกเขาบินสูงขึ้นมารั้งตำแหน่งจ่าฝูงของเวทีเกาโชเซเรียอาอยู่ในเวลานี้จากการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึงเจ็ดลูกจากการลงสนามสิบสองนัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูเองไปห้าลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีกสองแอสซิสต์จนมาเข้าตาทีมงานของเรา ล่าสุดทางจาลูก้า ดิมาซิโอนักข่าวชื่อดังจากทาง Sky Sport อิตาเลียก็ยืนยันว่าในตอนนี้ควารัสเคเรียได้มีการบอกกับทางนาโปลีแล้วว่าเขาจะยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ต่อเมื่อมันมีการแนบเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาให้มีความชัดเจนในสัญญาฉบับใหม่ที่ตัวเลข แปดสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว หกสิบหก ล้านปอนด์ หลังจากเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเจ้าตัวได้เห็นฤทธิ์เดชของทางออเรลิโอ เด รอสเซนติสประธานสโมสรที่มีการพยายามจะโก่งค่าตัวของเขาขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือราว แปดสิบสาม ล้านปอนด์จนการย้ายทีมไม่ได้เกิดขึ้น นั่นทำให้นักเตะมีการแก้เผ็ดด้วยการชะลอการต่อสัญญาและบีบให้ต้องใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาดังกล่าวเพื่อเป็นการเปิดทางให้เขาสามารถย้ายทีมได้ในอนาคตตามต้องการหากมีสโมสรใดยอมจ่ายเงินตามตัวเลขนี้ ขณะเดียวกันดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีก็ยังเปิดกว้างสำหรับการย้ายไปอยู่กับทีมระดับท็อปของยุโรปหากได้ค่าเหนื่อยที่ แปด ล้านยูโรต่อปีหรือคิดเป็นราว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์หลังข้อเสนอล่าสุดของนาโปลีอยู่ที่เพียงแค่ ห้า ล้านยูโรต่อปีหรือราว แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งทั้งตัวเลขค่าฉีกสัญญาและค่าเหนื่อยดังกล่าวนั้นก็อยู่ในวิสัยที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลของเราสามารถจะจ่ายได้อย่างสบาย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ